มามามากินกัน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้
แต่งานแต่งคุณบีมอาทิตย์หน้านะคะ ของหนูวันศุกร์นี้มันไม่กระทบกันอยู่แล้วค่ะ
แต่ฉันไม่อนุญาต
ใครสั่งให้แกจัดงานแต่งก่อนฉัน
น้องดาววีคิดสมาย
เอาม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 า เร็วดิ
เออมิวทำหนังสือขอใช้สถานที่แต่งงานไปหรือยัง
นั่นน่ะสิมิ้ว
จะขอใช้สถานที่ในการจัดงานแต่งงาน
ครับ
คิดได้ไงเนี่ย
พอดีผมเห็นว่ามันเป็นกฎระเบียบของบริษัท ที่ให้พนักงานใช้สถานที่ของโรงแรมได้ครับ
แต่เธอไม่ได้ ถามฉันสิว่าทำไม
ทำไมเหรอครับ
ก็เพราะฉันจะแต่งงานนะสิ อาทิตย์หน้าฉันก็จะใช้สถานที่แต่งงานเหมือนกัน
ทำแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งมาว่าอนุญาตหรือเปล่า
โอ้ย อนุญาตอยู่แล้ว เราก็เป็นพนักงานเหมือนกันนี่
มามามากินกัน
นี่ค่ะคุณแม่ แม่ว่าชุดสีแดงดีกว่าสวย
คุณแม่ ชุดเจ้าสาวก็ต้องเป็นสีขาวสิครับ
เฮ้ย ชุดนี้สวยมาก
สวยจริงด้วย
ชุดนี้สวยไหมคะคุณแม่
หูย เลิศหรูดูแพงมากลูก
หมื่นห้า พี่แบ๊ก บีมเช่าชุดนี้ได้ไหมคะ
ได้ตามใจบีมเลยจ้ะ
อุ๊ย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แบ๊ก
จองเลยลูก
ค่ะคุณแม่
บีม เป็นไร จองไม่ได้เหรอ
มีคนจองก่อนหน้าบีมไปแล้ว เสียดายอ่ะ สวยด้วย
ไม่เป็นไรลูก ดูชุดอื่นก็ได้
ค่ะ
เออ ขอโทษนะคะผู้จัดการ
ขึ้นมาทำไมกัน ว่างานมากนักเหรอ
หนูจะมารบกวนสอบถามเรื่อง ขอใช้สถานที่ในการจัดงานแต่งงานนะคะ
หืม ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ กฎข้อนี้เขาเอาไว้ใช้กับพนักงาน ไม่ใช่พวกเธอ
เอ้า แล้วพวกเราเป็นอะไรวะมิว ไม่ใช่พนักงานเหรอ
แต่พวกเราสมัครงานมาเป็นพนักงานนะคะ
โอ๊ย อยากแต่งมากนักเหรอ รอให้งานแต่งของฉันจบก่อน แล้วเธอค่อยมาจัด
แต่งงานแต่งคุณบีมอาทิตย์หน้านะคะ ของหนูวันศุกร์นี้ แล้วก็จัดแบบง่ายๆด้วย มันไม่กระทบกันอยู่แล้วค่ะ
แต่ฉันไม่อนุญาต ถ้าแกอยากแต่งมากแล้วก็ไปจัดส่วนอื่นของโรงแรม อย่ามาจัดในนี้
ฉันจะไม่ยอมเป็นที่สองรองจากเธอหรอกนะ แม่บ้าน พี่แบ๊กน้องว่ามาหรือเปล่า
เห็นบอกว่าจะไปเชียร์แฟนเตะบอลที่แอฟริกา ไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า
โห เสียดายอ่ะ
แล้ววันละบีม
อืม เห็นบอกว่าจะไปประกวดมิสลำลูกกา น่าจะไม่ว่างอ่ะ
อืมอืม
ท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับผู้จัดการ งานแต่งของพนักงานสาขารังสิตผมไปได้นะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับผู้จัดการ
ไม่มีอะไรค่ะท่าน
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
มีอะไรเหรอครับคุณแม่
แม็กบีม ท่านประธานจะมางานแต่งของพวกหนูด้วยนะลูก
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงลูก เพราะฉะนั้นวันงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องหล่อต้องสวยให้สุดๆเลยนะลูก
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
ดีมากลูก
เฮ้ยมิวปล่อยมาก่อนดิ
วอเอ็งนั่นแหละปล่อยมาก่อน
จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ต้องมีแขกมากมาย แค่นี้ก็เป็นความภูมิใจของเราแล้วเนาะ
ใช่
ไปแต่งตัวกันได้แล้วไป จะได้ทำงานต่อ
มีอะไรเหรอครับคุณแม่
ใครมาจัดม่านงานแต่งนะลูก
สงสัยบีมเขาจะให้บริษัทมาลองสถานที่มั้งครับ
อ๋อ อีกตั้งหลายวัน เห่อจริงๆเลยลูกสะใภ้แม่เนี่ย
ไปเถอะครับ ท่านประธานน่าจะใกล้ถึงแล้ว
ไปลูก ขอบใจลูก
ออม เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เชิญครับท่านประธาน
เอะท่านบอกว่าท่านจะมาร่วมงานแต่งเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ไม่ใช่งานแต่งของหนูแบ๊กกับหนูบีมนะคะท่าน
แต่วันนี้มีงานแต่งของพนักงานเราไม่ใช่เหรอครับ
น่าจะเป็นของสองคนนั้นแน่เลยครับคุณแม่
อ๋อ แค่รปภกับแม่บ้านแต่งงานกันนะคะท่าน
รปภกับแม่บ้านเขาก็เป็นพนักงานเราเหมือนกันครับคุณจุ๋ม
ค่ะ ท่าน
บีม
ใครสั่งให้แกจัดงานแต่งก่อนฉัน
มันไม่เห็นจะเกี่ยวเลยค่ะคุณบีม จะก่อนจะหลัง เดี๋ยวเรารีบจัดแล้วเรารีบเก็บค่ะ
แต่ฉันไม่ชอบ ชุดเจ้าสาว แกเอาไปก่อนฉันได้ยังไง
บีม
ไปเลย
บีมอย่า
ไปงานแต่งมันก็จัดก่อนเรา ชุดเจ้าสาวมันก็ตัดหน้าบีมไปบีมบีมจะไปตอบมัน
บีม ท่านประธานมา
ท่านประธาน เออ ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก วันนี้งานแต่งงานมงคล ทำไมถึงไม่ร่วมยินดีกับพนักงาน
<laughs> ท่านคะ ท่านรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าวันนี้จะมีงานแต่ง
มีพนักงานของที่นี่สอบถามไปยังเลขาของผม ว่าเขาอยู่ในสถานะของพนักงานหรือเปล่า คุณจุ๋มเป็นถึงผู้จัดการของสาขา แต่กลับวางตัวไม่เป็นกลาง จนพนักงานต้องไปพึ่งสำนักงานใหญ่ แบบนี้มันใช้ได้เหรอครับ
ท่านประธานจุ๋มขอโทษค่ะอย่าไล่จุ๋มออกเลยนะคะจุ๋มขอโทษจริงๆค่ะ
ผมขอโทษครับ
หนูก็ขอโทษค่ะ
อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับนะครับท่านประธาน
ผมจะยังไม่ไล่พวกคุณออก แต่จะย้ายพวกคุณไปสำนักงานใหญ่ใกล้หูใกล้ตาผม ส่วนที่นี่ผมจะส่งคนมาทำหน้าที่แทน จะยอมรับคำตัดสินของผมหรือเปล่า
ยอมค่ะ
ดีครับ
พนักงานแล้วเนี่ย
อ๋อพี่ลูกหมูหนูได้ข่าวว่าพี่เพิ่งถูกลอตเตอรี่มาเหรอ
ใช่ พี่เพิ่งเอาไปขึ้นเงินมาเมื่อวาน ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉิน
โหโชคดีจังอะหนูอยากโชคดีแบบพี่บ้างจัง ว่าแต่ ไปขอเลขเด็ดที่ไหนมาเหรอ
ไม่มีเลขเด็ดที่ไหนหรอก ก็แค่ช่วยแม่ค้าเขาซื้อเฉยๆ แต่เรื่องความโชคดีเนี่ย ไม่ต้องมาอิจฉาพี่หรอก ได้ข่าวว่าได้แฟนรวยนี่
อืมก็ใช่ แฟนหนูรวยกับหนูรวยเองมันไม่เหมือนกันนี่ ความรู้สึกมันต่างกันพอเป็นเงินตัวเองแล้วมันรู้สึกดีอะไรแบบนั้นอะ
โธ่ถ้าแต่งงานไปแล้วเธอก็ได้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกับแฟนอยู่ดี
แหม แซวแต่หนูพี่เองก็ขายที่ได้แล้วนี่
ก็นิดนึง
ไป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 ตอกบัตรเข้างานกันเถอะ เดี๋ยวสาย
เออจริงด้วยมัวแต่คุยจนลืมเวลางานเลยไปเถอะไปเถอะ
บีม เย็นนี้เราไปเที่ยวห้างกันดีไหม
อืมไม่เอาอ่ะวันนี้ฉันไม่ว่างมีนัดกับแฟนแล้ว
งั้นไม่เป็นไร ไปพรุ่งนี้ก็ได้
อืมพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ว่างแล้วก็ไม่รู้จะว่างวันไหนด้วย
พี่ลูกหมู
หึ
เย็นนี้เดินกลับบ้านด้วยกันไหม
อ๋อ เย็นนี้มีคนมารับพี่แล้วนะสิ คงเดินกลับด้วยไม่ได้แล้วล่ะ
เอาเหรอ
แบ็ค วันนี้ไปกินข้าวร้านหน้าบริษัทกัน ฉันอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อืม ได้สิ บีม ไปด้วยกันนะ
อืมโอเคได้ได้
จัดไป
โอเคเลย ทำไมวันนี้ถึงเหลือแค่ฉันคนเดียว ปกติก็นั่งกินด้วยกัน ไปไหนก็ชวนฉันตลอด แต่ทำไมวันนี้ถึงมาทิ้งกันได้ ไม่มีใครเห็นหัวฉันเลยสักคน เพื่อนพวกนี้ พอได้ดีก็หนีหน้ากันไปหมด
อุ๊ยว้ากินข้าวคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่มีเพื่อนคนไหนกินด้วยเลยเหรอ
คงจะเหงาแย่เลยเนาะ
ทำไมพวกเธอถึงเป็นคนแบบนี้ พอได้ดีแล้วก็ทิ้งฉันกันหมด ตีตัวออกห่าง ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน ใช่สิ ฉันไม่ได้โชคดีเหมือนพวกเธอนี่
เกี่ยวอะไรกับที่พวกเราได้ดี
นั่นสิ เธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะตัวเธอเองก็ได้
หัดดูตัวเองบ้างสิ ว่าที่พวกเราตีตัวออกห่างมันเป็นเพราะใครกันแน่
พวกเธอหมายความว่ายังไง เรียบร้อย
ปะ
อืม ฮัลโหลว่าไง อ๋อเหรอ เย็นนี้เลยเหรอ ได้ได้ได้ฉันว่างพอดี อืม เจอกัน พี่หมู หนูเดินกลับด้วยไม่ได้แล้วนะ พอดีเพื่อนจะมารับอ่ะ หนูไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิวะวะ ทิ้งกันเฉยเลย เป็นแบบนี้อีกแล้ว เมื่อไหร่จะเปลี่ยนนิสัยเนี่ย
ขอโทษค่ะ โอ้โห อุ้ย เออ
ว้า นั่นมันช้อนกลางนะ ถ้าทำแบบนี้แล้วใครจะกล้ากินต่อล่ะ
เอ้า ขอโทษขอโทษ ฉันลืมตัว คืน
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่พวกเราได้ดีหรอกนะ แต่เป็นเพราะตัวเธอเองต่างหาก
ฉันเตือนเธออยู่ตลอดเลยนะว่า แต่เธอก็ไม่เคยฟังเลยสักครั้ง จนฉันก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าถ้าไม่อยู่กับเธอเลยก็น่าจะดี
ทั้งที่สิ่งที่เราทำก็เหมือนกับที่เธอทำกับพวกเรา แต่เธอก็คิดว่าพวกเราเป็นคนผิด ที่เพื่อนทิ้งเธอไปน่ะ มันเป็นเพราะนิสัยของเธอเองทั้งนั้นแหละ
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเอาแต่โทษคนอื่น จนมองไม่เห็นความผิดของตัวเอง พวกเธอให้อภัยฉันเถอะนะ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ
ก็ยังดีที่ตอนนี้เธอคิดได้ ต่อไปนี้ก็อย่าทำแบบเดิมอีกล่ะ
ว่า พี่จะบอกอะไรให้นะ เวลาอยู่กับคนหมู่มาก จะเอานิสัยตัวเองเป็นหลักไม่ได้ ต้องหัดเกรงใจคนอื่น มันเป็นมารยาทในสังคม
หนูเข้าใจแล้วพี่หมู ต่อไปนี้หนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็รู้จักเกรงใจคนอื่น
ฉันดีใจนะ ที่พวกเราจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง แบบที่ไม่ต้องรู้สึกลำบากใจเหมือนที่เคยเป็น มา มากอดกัน นี่แหละนะ สิ่งที่ทุกคนต้องมีติดตัวอยู่ตลอด คือการมีมารยาท สังคมที่ให้เกียรติกันนั้น น่าอยู่เสมอ
เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อหอมแดง ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สน ชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก